ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมรอนอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Mod Terraria กันอีกแล้วนะฮะ เป็น mod ที่ดีเลยนั่นเอง โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาตกแต่งบ้านกันเพิ่มเติมและไก่แม่งก็มาขันอีก ปะโถเว้ยโอเคเอา วางผิดอีกโอ้ อุตส่าห์เผาตั้งนานเอาวางผิดอีก โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมวันนี้นะฮะเราก็จะมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติม คือตกแต่งแค่2 วิอ่ะมันไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวแป๊บ โอเค เราตกแต่ง ไม่นิดนิดเดียวผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเยอะหรอกนะฮะ โอเค วางตรงนี้ให้มันดูแบบหล่อเท่ขึ้นมาสักนิดนิดนึงก็ยังดีอ่ะ คือแบบ บ้านอะไรวะเนี้ย บ้านมันห่วยแตก คือเท่าที่ผมไปเล่นมานอกรอบใช่ไหม มันทำให้ผมรู้เลยว่ากลางคืนแม่งโหดมาก กลางคืนแบบไม่ควรที่จะออกไปในตอนกลางคืน monster มันตีทีนึงแบบหมดหลอดหลอดด้านบนน่ะหนึ่งหลอดอ่ะ คือแบบมันตีแบบ แป๊บหนึ่งก็หมดละ คือแบบตีครั้งหนึ่งหมดอะไรแบบนี้ ซึ่งมันมีบางตัวที่มันแบบหน้ามืดอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ ระวังตัวกันด้วยนะ ในชีวิตจริงก็ระวังด้วยนะ ระวัง อะไรเหรอระวังโควิดนะฮะ ก็ออกนอกบ้านนะก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะ ถ้าไม่ใส่ไม่ต้องออก หาลากไม่ต้องออกนะฮะ ใส่แมสด้วยนะฮะ เออ นั่นแหละเป็นห่วง เออ เดี๋ยวจะไม่มีคนมาดูคลิปเราไงเหงานะฮะ ทุกคนต้องรักษาสุขภาพนะ มาดูคลิปกู มาดูคลิปกันเยอะๆล่ะ โอเค งั้นเราก็วางดูครับ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ให้กล่องมันแบบไหม้ไปเลยนะฮะ ซึ่งถ้าใครมีมอดอะไรเจ๋งๆอะไรยังไงนะ ก็ อยากให้ผมเล่นนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปเลยนั่นเอง โอเค โอเค ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะ เราก็จะมาทำอะไรกันใช่ไหม ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลย เอาจริง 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 อันนี้ผมยังไม่รู้ วันนี้นะผมคิดว่านะ คิดว่า โอเค คิดว่าจะทำอะไร ใช่นั่นสิ งั้นผมจะมาเลี้ยงสัตว์ละกันนะ คือมันดูแบบ คือเกม Terraria มันไม่ใช่เกมแบบ Minecraft อ่ะ เออ โอเค เออ ใช่ใช่ใช่ ผมรู้แล้ววันนี้ผมจะทำอะไร วันนี้ผมจะล่าไอ้พวกนี้นะฮะทุกคน เพื่อที่เราจะเอาทองแดงเนี่ยมาทำเป็น พวกอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจำไว้ก่อนนะบ้านตรงนี้ คือมันไม่มีเตียงเว้ยทุกคน มันไม่มีเตียงนะครับ มันไม่มีเตียง โอเค ตัวสีชมพูเนี่ยตายยากมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี้เท่าที่ผมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมมานะฮะ ก็ได้รู้นะฮะว่ามันมีบอสด้วยนะฮะ มันมีบอสแบบ ที่มัน drop แบบของเจ๋งๆที่เท่ แล้วมันมีดาบเยอะมากๆนะ คือแบบมีดาบอะไรเจ๋งๆมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็แบบดีมากนะทุกคน ซึ่งผมก็ อยากได้ คือดาบมันแบบมันเกินคำว่า Minecraft ไปเลย โอเค ซึ่ง มันอยู่ไหน โอ้เดี๋ยวเจอ ตาย กูตาย กูตาย คือดาบดูดาบเราดิแบบมันกากแมวมาก เดี๋ยว โอเค ซึ่งผมจะเอาพวกทองแดงเนี่ย มันสามารถเอาไปอัดเป็นบล็อก แล้วก็เอาทองแดงที่อัดเนี่ยเอาไปทำเป็น อัดเข้าไปอีกอะคืออัดแล้วอัด โอ้นั่นอะไร อ๋อ slime นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆว่าผมอยากเจอบอสว่ะ คือเอาแบบตัวที่มันบินไม่ได้อะคือเกม Terraria มีแต่ตัวบินได้อะมันคืออะไร ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย โอเค เราเข้าบ้านแป๊บนึง บ้านผมก็ลึกลับ โอเค ไม่มี monster เข้ามาได้นะ เพราะต้องใช้ auto jump ไม่ใช่ auto jump เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ก็เรียกว่า double jump ใช่ไหม เสียงก็ดัง โอเค เราก็เอามาอัดบล็อกดูนะฮะ โอเค อัดได้แค่นี้ฮะทุกคน โอเค เอามาเพิ่มเติมด้วย เราก็อัด ซึ่งถ้าเราอยากรู้ใช่ไหมว่าเราจะ craft อะไรได้บ้าง เราต้องเปลี่ยนไอ้นี่เว้ย เราต้องเปลี่ยนไอ้พวกนี้ นี่เราต้องเปลี่ยนไอ้นี่ให้เป็นอันนี้นะฮะทุกคน โอเค ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูได้ว่าเรา craft อะไรได้บ้าง เดี๋ยวต้องกดเข้ายุโต๊ะ craft นะฮะ โอเค ซึ่ง อันนี้ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม เอ้า มันก็ยังดูไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า เอาเป็นว่าปรับเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องสน คือมันก็ยังดูไม่ได้ คือนี่คือข้อเสียของ Data Pack นะทุกคน ซึ่ง mod เนี่ย คือ mod มันเล่นไม่สนุกอะคือมันเล่นแล้วมันเด้ง มันเด้ง มันเด้งตลอดอะผมก็เลยไม่เล่นมานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีว่ามัน craft ดาบอะไรได้บ้าง คือมันอาจจะทำแบบดาบ lightsaber อะไรประมาณ เออ นี่มันบล็อกอะไร jungle อ๋อ เป็นไม้ jungle ใช่ใช่ ดาบอ๋อนี่ อ๋อ ดาบ cobblestone ดาบ diamond นะ ขวานหิน อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอะไรใช่ไหม ซึ่ง ผมอาจจะอัดพวกนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะทำดาบนะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราไป ล่ามอนเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เราได้มา9บล็อกนะ แล้วเราก็ไปอัดดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะล่าบอสในเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะ ดีดนิ้ว fast forward ภาพนะให้มันดูเท่นิดนึง จริงอ่ะผมก็ คือจริงๆเว้ยทุกคนผมอยากหาบอสด้วยแต่ มันอ่ะ โอ้โหหมู่บ้าน ตอนแรกผมคิดว่าจะล่าบอสแต่ผมเจอหมู่บ้านเอาเป็นว่าช่างมันก่อน โอ้บอสเยอะเยอะเยอะ โอ้มีนี่เป็นคนเฝ้าหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวไอตัวสีม่วงด้วยเยอะมาก ต้องหิวเลือดก่อน โอ้โอ้ซึ่งเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ craft ดาบนะฮะ คือ เห็นดาบนี้แล้วมันตายยากอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งดาบนี้เนี่ยมันมี damage อยู่ที่8นะทุกคน ซึ่ง ดาบปกติเนี่ยมันจะมี damage น้อยกว่าขวานนิดนึง ซึ่งขวานตัวนี้4ก็นั่นก็เป็นว่าดาบ stone เนี่ยมี damage อยู่ที่3โดยประมาณผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเป็นว่า part หลังๆเลยก่อนนะฮะ part แรกๆเนี่ยเราต้องเก็บอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก่อนนะ เพื่อที่เราจะ ไปต่อสู้กับพวกบอสได้แล้วเราก็จะได้ดาบดีๆมานะฮะ แต่วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะ โอเค เราเจอ villager ที่น่ารักด้วยนะฮะ มีอะไรบ้างในบ้านโอ้มีเตียงใช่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  ใช่ผมต้องการเตียง ผมต้องการเตียง ผมต้องขอโทษด้วยนะ villager คือมันไม่มีแกะ ต้องเข้าใจ มันไม่ใช่เกม Minecraft มันคือเกม Terraria นะฮะ โอเค เราต้องขโมยเตียงนิดนึง โอเค มีของอะไรบ้าง ขอนอนด้วยนะ โอ้ มีอะไรในกล่อง โอ้ ไม่มี ไม่มีอะไรในกล่อง ขโมยกล่องมาดิ โอเค เราเป็นแบบคนที่แบบใจร้าย 2018 เฮ้ย นี่มันปีอะไรอ่ะ นี่มัน 2020 แล้วผมไปหลงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอเค เราก็ประมาณนี้ อ้าว ปิดประตูใส่หน้าผมอีก อ้าว ติด โอ้ ต้องช่วย โอ้ มันตี villager โอ้ เชี่ย โอ้ เชี่ย villager ตาย โอ้โห โคตรไว โอ้ คือ monster ใน Minecraft เนี่ย มันมีเลือดน้อยมาก ทุกคนดูเลือดผมดิ มันเยอะมากๆเว้ย คือไอ้พวกนี้มันตีแบบพวก villager อะไรพวกนี้ คือไม่กี่ทีมันก็ตายแล้ว คือนี่คือข้อเสียของเกมนี้เลยนะ เอ้า เขาเอาของในกล่องออกหมดเลยอะทุกคน โอ้ ผมว่า villager ที่นี่ไม่น่ารอดว่ะ คือโดน monster พวกนี้ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วอะทุกคน เอานี่ผมมีแกะนี่หว่า ทำไม เอ้า ทำไมที่ผมเล่นไม่มีแกะวะ นั่นไม่รู้ โอเค ในบ้านนี้มีอะไร ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิมนะ กินแอปเปิล ไม่ใช่แอปเปิลดิ แครอท มาริโอ เราเป็นมาริโอ มาริโอกินแครอท ไม่ใช่แครอท อะไรของผมวะเนี่ย เอานี่อะไรเนี่ย โอ้ ดูบ้าน บ้านนี้มันหล่อเท่จริงๆเลย บ้านแบบ ใหม่ นี่อะไรเนี่ย เป็นโต๊ะที่ทำไอ้นี่นะทุกคน ที่เอาอัปเกรดอุปกรณ์ diamond นะฮะ นี่เป็นมันฝรั่งนะ เราจะเก็บไปที่นี่ก่อน ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำฟาร์มดีกว่า เก็บนะฮะ เก็บให้หมดเลย ยังไงพวกวิลเลเจอร์มันก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะฮะ โอเค คือมันไม่รอดเอาจริงๆ คือต่อให้เราจะปกป้องเนี่ย มันก็ยากมากๆเลยทุกคน คิดดูเดี๋ยวผมโดน monster ตีทีเดียวก็หมดหลอดแล้วอ่ะ คือแล้ววิลเลเจอร์เนี่ยมันมีเลือดเท่าไหร่ประมาณ20ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะประมาณ20นั่นแหละ น่าจะนะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค ขโมยไอ้นี่นะ มาอีกแล้ว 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 ตายซะ โอ้ย ตัวสีม่วงนี่ตายยาก ตัวสีม่วงนี่ตายยาก ตายยาก ตายยากเหรอ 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 โอ้ ตาย ตาย กูตาย ตายยากเหรอ ตายยากเหรอ ในนี้มีอะไร ต้องขุดเลยมันไม่มีอะไรในกล่อง เห็นไหม ผมทายถูก ผมมันหล่อแท้จริงๆเลยเนี่ย ทายถูกอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องทายอ่ะ ก็ถูกอ่ะ แค่คิดเนี่ยก็ถูกแล้วอ่ะ อะไรของผม คือโม้อะไรที่มันไม่เป็นเรื่องมากๆเลย โอเค ตัดให้หมดฮะ เราจะไปทำฟาร์มกันในคลิปหน้า ถึงแม้ว่าการกินจะไร้ประโยชน์ในเกมนี้ก็ตามแต่ อย่างน้อยก็ให้มันแบบ ให้แอนิเมชันมันได้ขยับบ้างอะ คือ โอ้ กินไม่ได้ วัตเตอร์แมว มันน่าจะมีประโยชน์อะไรหรืออย่าง น่าจะไม่รู้นะ โอเค มันมีวิธีเรียกบอสไหมวะเนี่ย โอ้ ผมอยากจะไฟกับบอสแล้ว เอ้ย เซ็ง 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 มีอะไร เสียงอะไร อ๋อ เสียงมือถือข้างบ้าน โอเค โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คือมันไม่มีอะไรแล้ว ดูดิ โอเค ก็เอาเป็นว่า แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย